ไว้ทิ้งไปใส่
อิหยัง
เอาที่ใส่ปูเนี่ย
สบายดีท่านผู้ชม นี่นี่ปูตักเข้าไปกินหล่นดีของกูนะ สบายดีเอฟซีทุกคน เมียนจนเหื่อแตกลืมถ่ายคลิป
มาบ่
ฮะ
คนหาหมอ
ยัง ค่ำฮอดบ้านเที่ยงคืนพุ่น
คืน
เขาว่างสิออกมาเอามึงติ
แล้วก็ หน้าบักทางเลยฮะ
แมงเทนว่าสิกลับก่อนเฮาพี่น้องกิ้วสิกลับมาเอิ้นพร้อมกัน แมงเทนสิกลับนำหลานพี่น้อยเนาะ หลานพี่น้อยก็แล้วเวียกแล้วก็เก็บของส่ง แล้วก็เก็บของล้างของเมี้ยน แล้วก็ผู้ทยอยกลับก็กลับนำแล้วเนาะ ผู้ยังก็ยังพี่น้อง แต่มื้อแลงนี่สิเหลือแต่เฮากับญาติพี่น้องพุ่น ญาติพี่น้องพี่น้อยผู้หนึ่ง ก็หันเมือหมด เย็นแล้วบัดในบ้าน
จ่อย
แมงเทนก็เก็บของพี่น้องเอ้ย หมุนหมุนหมุน เออ หมุนมาถือข้าง มันเป็นหั่นอยู่นั่นน่ะ เออ เออ เก็บถ้วยหากันแล้วไป สามกะซาม สองกะซาม นี่กำลังสิเสร็จ กำลังเสร็จ ตัวเมี้ยนไปแล้วก็แล้ว เหื่อแตกเหื่อ ผู้น่ะเหื่อ สบายดีเด้อทุกคน เอฟซีทุกท่าน เหื่อแตกเหื่อแตน เก็บของเตรียมจะกลับบ้าน
ยังน่ะ จิบเลยอะ
ป้า ออกมาข้างนอกแดดแฮงเลย กระถังน่ะเพิ่นก็จะเอาเมือศรีสะเกษเนาะ หลานเพิ่นสิแก่เมือ เพราะว่าบ้านคุณพี่เพิ่นอยู่ศรีสะเกษก็มี เด็กกระถังกับเตาอยู่ในถุงยาง ป้า หัวบัวมาแต่บ้านบ่นะพี่ งามเนาะ ฮะ ป้ากล่องของยายเขียวบ่นะ
พี่น้อยน้ำแข็งยังเหลือบ่
แม่น
มีนี่ นี่ บ่ หนูใส่ในนั้นมันใส่ เพราะว่าหนูซื้อกระติกมา หนูย่านปูหนูบูดเนาะ ตั้งใจไปฝากลูกกับบูดห่วยเลย
อย่างเช่นได้ปูกับกุ้งมาฝากลูก เฮานะมันไกลพี่น้อง เอาเมือบ่ได้บูด
โอ้ย บ่อยากออกมาเลย มันแดด
ยังรอญาติเพิ่นไปพาหลานไปหาหมอ หาหมอกลับมาจึงจะพากันเดินทางว่าซั่นเด้อ รอเบิ่งพี่น้อง ว่ามีจักคนเนาะ ก็สิแม่นเบิดแหละ จักคน อยู่นี่สอง น้องแมงเทศ แล้วก็พี่คนนั้น แล้วก็นี่นั่งนอนอยู่ในแม่นเบิดนี่ สาม สี่ ห้า เจอกันใหม่นะ น้าเขียว
เออ เจอกันใหม่ เจอกันบุญยายไกลเนี่ยก็ค่อยได้ไป บุญยายไกลน่ะ บุญยายไกลแม่
ฮะ
บุญยายไกลน่ะ
โอ้ ใช่ ทางผู้ใด
ถ่ายรูป บุญยายไกลน่ะ
ถ่ายรูปตั้งโดนไปภาพเดียว
ยายไกลไง
ใช่
โอ้ บางยมจะเมือศรีสะเกษบ่เลยนะ
จัก น้องนาย
มึงมีลูกเจ้า
เอากะผัดปูม้ากูตักไว้หั่นเด้ กูจ่งไว้ให้มึงยังบักหลายนะ ไปกินโลด เออ
ตอนสบายดี ตอนมาเลยบ่ได้ละ ตอนเมื่อ
นี่เนี่ยใส่ถุงกับแก๊บนี่นะ แล้วก็มึงเอาตัวนั้นมาใส่นี่
น่ะ เต็มแล้วค่ะ ก็นูพี่น้อยให้พื้นหนึ่งนี่นะ
ป้อนลงกับแก๊บก็ได้ นี่ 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 เออ ป้อนลง แล้วก็มึงเอาถุงยางมามัดถุงกับแก๊บ เออ จะไปถือหิ้วหลายอย่าง <coughs> กำลังเตรียมของ ญาติพี่น้อยมาแต่หาหมอเลยพี่น้อง ตอนนี้กะ 3 โมงกว่าบ่
4 แล้ว
ค่ะ 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งแล้ว ไป เดินทางปลอดภัย ถึงบ้านถึงช่องก็ประมาณดึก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 
ลูกแหงกะ
เอาแล้วแม่เขากระเป๋าเลย เขากระเป๋ากูเลย
กฐินก็พรุ่งนี้ มาเร็ว
กินแค่นั้นบอก
เนี่ยวิ่งลงรางรถไฟ
เอาแล้ว เอาจับสองคนก็จับไปอยู่
กฐินก็กลับนี่ลูก เอาเก็บเอานี่ น้ำนี่ไปเทถิ่ม เทถิ่มไปเลย แล้วเอาน่ะ ขวดน้ำเก็บไว้ให้ปลาหลุด อันนี้นี่นี่นี่
เททิ้ง
อันนี้ของยายเขียวนี่นะ นี่นะไปถิ่มขยะน้ำนี่ ถุงนี่
เอาผ้าปิดปากก่อน
<coughs>
ใส่เสื้อยาวเด้อ อยู่ด้านหลังใส่เสื้อยาวเด้อ
เห็นยก
ปาทิ้ง ยันสวดโหลดอยู่ โอ้ จะเมือไว้อยู่บ้านเพิ่นศรีสะเกษ ทั้งดอกไม้กับเตา คันหัวอีกแหละ
รอพี่ก็
ใส่มันโลดศูนย์นะ ตอนแรกกูก็ว่ากูสิคิดว่าจะเอาโซฟาให้เอาเพื่อนนำ เอาแค่
ได้แต่เฮากับกฐินกับหน้าอีกคน กลับคนละทางละบ้านพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เมือพร้อมกัน
จะมาทำก่อนได้เลย ของเต็มเลย
<laughs> ถุงผักสลัด แม่น้องเทนกับมันน้าเขียวสินั่งอยู่ข้างหลัง เพราะว่าข้างในก็จะล้นเนาะพี่น้อง คนน่ะ
กระสอบ กระสอบ แล้วกระสอบ
กระสอบที่แม่มันเขียวเนี่ย แล้วสองกระสอบได้ป่ะ
ยังบ่เอาซ้ำ
ไปบ่ได้
ตอนนี้คนมาข้างหลังเป็นทางรถเลยบ่ได้เลยป่ะ
ไม่เอา
เพราะว่าລົດซุเพิ่นสิเมือศรีสะเกษน่ะ ผ่านทางไปสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> กำลังสาละวนวุ่นวายท่านผู้ชมเอ้ย สาธุบุญขอบคุณพี่คนสวยหลายๆ พี่น้อยคนสวยใจดีเนาะ ได้มาทำบุญ ก็อยากให้มาทำบุญนำ เอื้อยน้องลูกหลานกะ บางคนกะบ่ได้มา ติดธุระหนักเนาะ ถ้ามาครบแฮ่งหลายกว่านี้พี่น้องจ๋า
เดือนละ 500 ก็เดือนละ 500 เลยอะ
พอดีเลย เขาเรียนพอดีเลย เฮ้ย เก็บตัวไว้
แม่น้องเทนก็สองถุงหิ้ว เบิ่งสินับคน สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 เก้าคนพี่น้อง เก้าคน 10 คนเนาะ ปา ของอีก รถเพิ่นกะอิหยัง อีซูซุ ป๊า โคตรงามเลย สี่ประตูอีซูซุพี่น้อง สุดหล่อ สุดหล่อ จะกลับแล้วเหรอ จ๊ะเอ๋ อุ้ย ยิ้มหวานแท้เด้อ หึนเด้ หึ น้องเมลบ๊ายบายกับกฐินพี่น้อง 11 ปีส่ำกัน เหลนของพี่น้อย บ่แม่นหลานเด้ เหลน แม่น่ะเป็นหลาน
มาแล้ว แต่มันมาจะคนจี จะไปจี กลับสองคนจะไม่อยู่น่ะ
กี่คนนับเบิ่งดูอะ
หลาย
10 บ่ 10 11
โอนกลับ
มันพาถามอยู่นะ จะไปบ้านมันก็ต้องเว้า
ไม่เยอะ แล้วอย่ามาพูดลับหลังนะ
เหลืออยู่ที่โต๊ะอยู่ 500
อย่ามาบอกลับหลังได้ว่าเอารถมาแล้วก็
บ๊ายบาย โชคดีเดินทางปลอดภัย
มาฮอด
สวัสดีจ้าพี่รถ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เพชรจะมีหมองนางบ่ล่ะ
หันมาพี่กอดกันหันมาพี่ลูก โอ้ยดูคน11 ปีสำคัญ
ไปบอกว่าเดี๋ยวโทรคุยกัน
เอ้ยมีเฟซกันแหละ
มีแล้วเขาเรียกไปเรียบร้อย
มี
ตอนนี้นะพี่หน่อย พี่หน่อย
เอาดี
อีลอยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เจอกันใหม่เด้อ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เดินทางปลอดภัยจ้าทุกคน
ไปเจอกันใหม่ครับ
ป๋าเต็มหยัด
เอาอียังมาทีนั่นน่ะ
เต็มหยัด หยัดหยัด
ป้าด คนนั่งมา
นั่งคือมันหมุนมัน เจ๊ไม่ผ่าน
โอ้ยอีร้อยน้อยก็นั่งนอกบ่
ถึงก็ได้แล้ว
ข้างหลังเนี่ยลงไปทางวน ไปวนไปวน
นั่นที่เราทำกัน
ลงบ่ล่ะ
หันมา
อยากคิดท่าอยู่เนาะ
โอ้แต่ว่าปีหนาวคุณน่าจะเข้ากัน ยังบ่ทันพอปีใหม่ว่าสงกรานต์นี่มาไหม ก็ให้มันผ่านไปปีใหม่ก่อน
แต่มาเดียวเดี๋ยวมันเข้าเดียว
ให้มันผ่านไปปีใหม่ก่อนจะมากัน ไปเด้อ
เรือหมูฮอจะคน สี่หก เหลือหกคน เออน้องนายก็ไปเห็นงาน แอดแอด
แอดแอด
ห้าม
ตดสแกนเดอร์
ไป
ค่ะบ๊ายบายโชคดีนะเขียว เดินทางปลอดภัย
สบายครับผม
จ้า
บาย
ปลอดภัย
อ้าวไม่เอาผ้าคลุมอ่ะ
ไปข้างล่างพี่ไปข้างล่างพี่
เริ่มทยอยกลับแล้ววันนี้
กินก๋วยเตี๋ยว กินแล้วของเว้นอยู่ เอ้า ทำไม
แน่ ออกไปแล้วเงียบเลย
เงียบปั๊บ
เงียบปั๊บเลย
อันนั้นซื้อมาก็บ่ให้มันเอาเมือ อีหยังกดจับอีหยังนั่นน่ะ ก็บ่เฮ็ดกินได้เฮ็ดกิน
ไปหาอยู่เด้เอื้อย มันอยู่บันได
หอยอยู่นั่นเด้ หอยอยู่หม่องนั้น หม่องมาม่า
น่ะ ลูกสาวเจ้า เหลืออยู่ตัดบ้านแม่ที่ทางบวมนั่นน่ะ
เนี่ยมันคือบ่